สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเอนะครับ นี่เลยนะครับ Stock บางนานะครับ เป็น Stock ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ บรรจุรถทั้งหมด สี่ถึงห้าร้อย คันเลยนะครับ เป็นบริษัทของ RMA ของเรานะครับ วันนี้นะครับเออยู่ที่นี่นะครับ จะบอกว่ารถทุกคันอยู่ที่นี่หมดแล้วไปดูกันดีกว่านะครับจะว่านี่มีทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Everest นะครับ Raptor นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ชุดแต่ง Raptor นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถ test Wildtrak วี ซิก นะครับ เรามีหมดนะครับ คันนี้จะเป็น Everest Wildtrak ที่เป็นรถ test นะครับ ที่เรายังประกาศขายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือรถงบพิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่เราอยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้วนะครับ Stock ใหญ่มากวันนี้โคตรตื่นเต้นเลย <laughs> ก็บรรยากาศนะครับ ก็เย็นสบายนะครับ ตาจะปิดแล้วนะครับ ผมนี่ Stock นะครับ ใหญ่ใหญ่มากนะครับ รองรับรถทุกรุ่นนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวอ่า Everest Wildtrak นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ Everest Wildtrak Everest Titanium สี่คูณสอง เอ่อ Everest Titanium สี่คูณสี่หรือรถหายากนะครับ ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Raptor สามจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สีเทา สีดำนะครับ เรามีหมดเลยนะครับ ไฮไลท์ของเราจะอยู่ตรงนี้ นิดนึงพี่ไปดูเลยเห็นนี้เน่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 นี่ เอ็ม เอส อาร์ ที แสดงนะครับ คันนี้นะครับ เอ็ม เอส อาร์ ที นะครับ เป็นสีเทานะครับ มีคันเดียวที่จอดอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ในประเทศไทยนะครับ จะบอกว่ารอส่งมอบนั่นเอง ก็คือว่ารถของเรานะครับ ไม่ได้ผลิตเพื่อมาจอดโชว์นะครับ สั่งตามออเดอร์ลูกค้านะครับ ออเดอร์ผ่านปุ๊บนะครับ เราสั่งได้หนึ่งเดือนนะครับ ต้นเดือนจองมาต้นเดือนไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บสิ้นเดือนคุณรับรถได้เลยนะครับ ดัดแปลงมาจากเครื่องยนต์ Wildtrak วี ซิก นะครับ ดัดแปลงมาเป็น เอ็ม เอส อาร์ ที บริษัทของเรา Ford RMA นะครับ จับ อ่าจับมือคู่กับ Ford Thailand นะครับ เพื่อผลิตรถคันนี้ขึ้นมานะครับ ส่งมอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ทรงเตี้ยของเราสุดโหด วี ซิก สามจุดศูนย์ เอ็ม เอส อาร์ ที นี่คันต่อมา Raptor สองจุดศูนย์ สีเทานะครับ นี่โคตรสวยนะครับ พี่ไปดูนู่นสีเทาเยอะมากเลย ดูดิ สีเทาโคตรเยอะ โคตรเยอะ อันนี้ก็สีดำนี่ก็สีเทา สีขาวนะครับ บอกเลยว่าของเรามี Stock ทุกรุ่น อ่า ใน Stock ของเรามีรถทุกรุ่นเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้คัดสรรเลือกตามใจที่ลูกค้าต้องการนะครับ สบายๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับ ก็นี่รถทุกรุ่นเราพร้อมอยู่แล้วนะครับ อยากดูรุ่นไหนเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวนะครับ หรือว่าจะเป็น cab นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เรามีหมดนะครับ ไปดูรุ่นไหนอีก แถมพาชมบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ พี่ก็นี่นะครับ Stock ของเรานะครับ ติดตั้งที่นี่นะครับ หายห่วงนะครับ เรารับประกันในส่วนของตัวรถนะครับ นี่รถหายาก ชึบ เอ็กซ์ แอล Plus สีดำนะครับ แคป เอ็กซ์ แอล Plus ใช่แคป เอ็กซ์ แอล Plus สิ แคป เอ็กซ์ แอล Plus สิใช่สีดำนะครับ พร้อมมอบนะครับ พร้อมส่งมอบแล้วนะครับ บอกเลยว่ามีทุกสีนะครับ อันนี้สีดำให้ดูดูตัวอย่างเล่นๆนะครับ สีขาวเราก็มีเหมือนกันนะครับ ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากดูรถรุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นนะครับ เรามีหมดเลยนะครับ ขอแค่ request เข้ามาหรือแคปหน้านี้ หรือส่งลิงก์หน้านี้มาทักมาเองนะครับนะครับ ที่เข้ามาเอก็ได้นะครับ ที่ ฟอร์ด อาร์ เอ สาขากัลปพฤกษ์นะครับ ติดต่อเอนะครับ หรือสะดวกโทรมานัดมาเจอกันที่นี่ดูรถกันที่นี่นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ เก้า ฝากเอไว้ให้ในดวงใจพี่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย